รวม 5 ดาราชาย ชื่อวชิรวิชญ์ชื่อนี้หล่อและฮอตทุกคน จะมีหนุ่มหล่อคนไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่พระเอกหนุ่มออกัสวชิรวิชญ์พระเอกหนุ่มวัย 27 ปี ที่เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง และเป็นที่รู้จักจากการแคสติ้งละคร Love Sick The Series รักวุ่นวัยรุ่นแสบ และได้รับเลือกให้รับบทเป็นพีทรองประธานชมรมเชียร์ หลังจากนั้นเขาก็เริ่มมีผลงานการแสดงซีรีส์ออกมาอย่างต่อเนื่อง ออกัสเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น จากการรับบทอาซีในละครเรื่องกรงกรรม นอกจากผลงานการแสดงซีรีส์และละครแล้ว หนุ่มออกัสวชิรวิชญ์ยังแสดงภาพยนตร์เรื่องพี่นาคทั้งสองภาคอีกด้วยนั่นเองครับ ถัดมาที่หนุ่มริววชิรวิชญ์พระเอกหนุ่มสุดหล่อวัย 23 ปี ที่นอกจากจะหล่อและมีฝีมือในด้านการแสดงแล้ว หนุ่มริวยังมีดีกรีเป็นถึงนักกีฬาทีมชาติอีกด้วยนะครับ หนุ่มริวเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง โดยการถ่ายโฆษณา ถ่ายแบบพระเอกมิวสิกวิดีโอ และได้ออดิชั่นเพื่อเข้าร่วมโปรเจกต์ Night by Night ของค่ายโฟโนล็อก โปรเจกต์พิเศษที่มีสมาชิก 9 คน ต่อมาหนุ่มริวก็ได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 3 และมีผลงานการแสดงในบทบาทของพระเอกเต็มตัวเรื่องแรกคือพฤกษาธันวารักแท้แค่เกิดก่อน ประกบคู่กับนางเอกสาวแยมมัทธิลานั่นเองแหละครับคุณผู้ชม มาที่หนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์พระเอกหนุ่มสุดฮอตวัย 26 ปี ที่เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง จากการเป็นพิธีกรรุ่นที่ 6 ในรายการ Strawberry Club Cake ทางช่อง 3 เมื่อปี 2556 ถึงปี 2558 หลังจากนั้นเขาได้เซ็นสัญญากับทาง GMMTV และเริ่มมีผลงานการแสดงออกมาเรื่อยๆ โดยมีผลงานสร้างชื่อ และกลายเป็นที่จดจำของแฟนคลับทั่วโลกนั่นก็คือซีรีส์วายเรื่องเพราะเราคู่กัน คู่กับหนุ่มวินเมธวิน ซีรีส์เรื่องนี้นั้นได้รับความนิยมเป็นอย่างมากทั้งในไทยและต่างประเทศทำให้หนุ่มไบรท์ได้รับรางวัลมากมาย และกลายเป็นที่รักของหลายๆ คนไปแล้วในตอนนี้ ถัดมาต่อกันที่หนุ่มชิม่อนวชิรวิชญ์นักแสดงหนุ่มหล่อหน้าตี๋วัย 24 ปี ที่มีผลงานในวงการบันเทิงตั้งแต่เขาเรียนอนุบาล 3 โดยเขาได้มีบทบาทเล็กๆ เล่นเป็นเด็กยืนกินลูกอม ในภาพยนตร์เรื่อง 13 เกมสยอง ในปี 2549 และมีผลงานการแสดงอีกครั้งกับภาพยนตร์เรื่องมอนซ่อนผีในปี 2558 และในปีพ.ศ. 2559 ก็ได้มีชื่อเสียง และเป็นที่รู้จักจากการแสดงซีรีส์เรื่องรุ่นพี่ Secret Love น้องม.4 พี่ปี 1 ซึ่งก็ถือเป็นการแสดงซีรีส์ครั้งแรกของเขา ซึ่งหนุ่มคนนี้เขาก็แสดงออกมาได้ดีมากๆ หลังจากนั้นก็เริ่มมีผลงานการแสดงออกมาให้แฟนๆนั้นได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆเลยนั่นเองครับ ปิดท้ายกันที่หนุ่มแฟรงค์วชิรวิชญ์ที่ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นแฟรงค์ธนัสลัน นักแสดงหนุ่มหล่อวัย 23 ปี ที่เริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงจากการรับงานถ่ายแบบ ก่อนจะมาแจ้งเกิดจากการเป็นนักแสดงนำในซีรีส์วายเรื่องอาตีของผม รับบทเป็นตี ซึ่งหนุ่มคนนี้เขาก็มีผลงานการแสดงออกมาให้ได้ชมกันอยู่เรื่อยๆแหละครับ หากใครที่เป็นแฟนคลับของหนุ่มคนนี้ก็รอติดตามผลงานของเขาได้เลยนะครับ ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง 108 Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ